คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ กราบสวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามายิงปลากันเหมือนเดิมนะ ขอเล่นเกมนี้เลยละกัน นี่ ก็เข้ามาแล้วนะครับ ผมขอเล่นที่เบทยี่สิบบาทแล้วกันนะ ผมมีทุน หนึ่งพัน บาทนะครับ เนี่ยใส่เลย ใส่เลย เนี่ยเข้ามาดิ เนี่ย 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 เป็นไง ขาดทุนอยู่ร้อยหนึ่งนะครับ ตอนนี้ ไม่เป็นไรนะ ตัวใหญ่นี่เกะกะซะเหลือเกิน ใส่เลยละกัน จะไปรอช้าทำไมโดยดู แตกกันขนาดนี้ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย แตกกันเยอะจริงๆนะครับเนี่ย อือหือ โอ้โห แตกกันระเลระนาดไปหมด ถ้าใครอยากเล่นเกมเดียวกับผมนะ ก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือว่าแอดไลน์บนแถบหน้าจอได้เลยนะ ก็ดูดิ แตกกันขนาดนี้ อืม แตกกันง่ายจริงๆ โอ้โห ตอนนี้เราก็มีกำไรกันเน้นๆแล้วนะครับ เป็นไง เป็นไง โอ้โห แตกอย่างเดียว อืม สวยๆครับอย่างนี้ สวยจัดประหลัดบอก สุดยอด ก็ดูดี ก็ดูดี แตกแบบยิ่งกว่าใส่ยาเบื่อนั่นนะครับป่า แตกกันแบบไม่ปราณีประสัย วันไหนเขาเขาอารมณ์ดีเขาแตกง่ายก็เป็นอย่างเงี้ย นะ ยิงแตกกันระเนระนาด วันไหนไม่แตกก็ไม่แตกเลย ก็เสียตังค์ครับ วันนี้มาอัดคลิปพอดี โอ้โห แตก วันนี้มาอัดสดแตกเลยครับ หนูผมก็อัดสดตลอดนะ <laughs> อ่า เนี่ยดูดิ ดูดิ สี่พันฝ่าแล้ว โอ้โห โอ้โห อืมนี่นี่ใส่ไปใส่ไป ใส่ไป เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้โห นะเอาเป็นว่า ผมขอถอนเลยแล้วกันนะอ่า ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะครับวันนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ